ครับกับสวัสดีนะฮะสำหรับมิตรรักชาวเลื่อยยนต์ทุกท่านนะครับท่านใดนะฮะที่ต้องการนะครับคาบูรุ่น ห้าพันสองร้อย นะครับ นี่ตัวนี้นะฮะหัวหยางนะครับ ภาษาภาษาจีนเขาเรียกหัวหยางนะฮะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่แน่ใจไม่เก่งด้วยนะฮะเขาเรียกกันหัวหยางหัวหยางผมก็หัวหยางตามเนาะ นะฮะกับอ่า คาบูนะฮะท่อทองเหลืองแบบนี้นะฮะ ของแท้จากหัวหยางนะครับ ชื่อจีนนะครับชื่อจีนเนาะ ท่านใดเคยเล่นเคยใช้ก็จะรู้นะครับว่า คาบูตัวนี้นะฮะก็สเปคที่สูงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่องอากาศร่องน้ำมันนะฮะ ให้การจ่ายไม่สะดุดนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็ ตัวนี้ผมรวมส่งนะฮะ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ ถ้าไม่ได้ส่งถ้าไม่ได้รวมส่งก็อยู่ที่หกร้อยถ้วนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าสินค้าเกรดดีคุณภาพนะฮะ ไม่ใช่ว่าคำว่าเกรดนะฮะมันเป็นของแท้เลยนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะท่านใดสนใจนะฮะ ข้างกล่องมันจะเขียนว่า อะไรนะ ซูเปอร์เทคนะครับ เนี่ยซูเปอร์เทคนะคาร์บูเรเตอร์ ห้าพันสองร้อย เอช วาย นะครับ สัญลักษณ์ซูเปอร์เทคนะครับ ซูเปอร์เทคสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะใต้ตุดคาบูนะ ติดมาเลยนะครับ ซูเปอร์เทคนะฮะ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ